สวัสดีครับสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะเป็นวิธีการสร้างตัวหนังสือวิ่งแบบต่างๆนะครับ เพื่อนำมาใช้ในเว็บไซต์ของ Googlesites ของเรานะครับ ตัวอย่างของตัวหนังสือวิ่งนะครับจะอยู่ที่ www.chaiphum1.com นะครับ /video/marquee นะครับ คือตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ตัวหนังสือวิ่งตรงนี้นะครับ ที่นำมาให้ดูตัวอย่างนะครับมีทั้งหมด7แบบนะครับแบบแรกก็จะเป็นวิ่งจากซ้ายไปขวา แบบที่2ก็จะเป็นขวาไปซ้ายนะครับ แบบที่3ก็กลับไปกลับมานะครับเราสามารถปรับ เปอร์เซ็นต์ต่างๆได้นะครับ ให้มันกว้าง เพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้อยู่ที่ 50% อาจจะเป็น 80 หรือ 100 100 ก็จะกว้างวิ่งไปจนสุด แล้วก็วิ่งกลับนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับปรับความสูงอยู่ที่ 50 เราจะเพิ่มความสูงของมันก็ได้นะครับ อันนี้คือวิ่งลงล่างเหมือนกันนะครับ 50 ตรงนี้ก็จะเป็นข้อความ นี่ก็จะเป็นวิ่งกลับไปกลับมานะครับ อันนี้ก็จะเป็น ปรับขนาดฟอนต์ได้นะครับ บวก3นะครับลิงก์ได้ลิงก์ไปที่ Google นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นข้อความ นะครับ ก็แล้วก็มีขนาดตัวอักษรแบบหนานะครับถ้าเราไม่ต้องการเราก็ลบส่วนนี้ออกไปนะครับหรือว่าเราต้องการลดฟอนต์ เราก็อาจจะเหลือบวก1บวก2อย่างนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการนะครับวิธีการจะเขาเรียกว่าการแทรกแกดเจ็ตเพิ่มเติมนะครับ การแทรกแกดเจ็ตเพิ่มเติมให้ สร้างขึ้นมาเองนะครับโดยการสร้างแกดเจ็ตขึ้นมาใช้เอง โดยเข้าไปที่ URL ตัวนี้นะครับ คลิกที่ URL ตัวนี้นะครับ ก็จะมีหน้าต่างสำหรับสร้างแกดเจ็ตเพิ่มเติม นะครับขึ้นมาใช้เอง ส่วนที่เราจะต้องนำมาใช้ก็คือตัวโค้ด ครับตัวโค้ดต่างๆเหล่านี้นะครับ ยกตัวอย่างถ้าต้องการโค้ดที่วิ่งจากซ้ายไปขวาก็คัดลอกโค้ดตัวนี้มานะครับ ก็คัดลอกมาแล้วก็ไปเปิดที่หน้าที่เราเปิดไว้เมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็วางทับคำว่า hello world นะครับ วางทับลงไป แล้วก็เปลี่ยนข้อความที่เราต้องการนะครับ นี่ก็จะเป็นข้อความที่เราต้องการ ก็พิมพ์ลงไปได้เลยนะครับ อาจจะเป็น โรงเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนอะไรอย่างนี้นะครับ คราวนี้เรามาลองดูนะครับ ถ้าเป็น Mozilla Firefox ลองดูว่ามันจะเซฟได้ไหมนะครับ แล้วก็มา Save As ก็ตั้งชื่อ อาจจะเป็นคำว่า text ก็ได้นะครับ สไลด์ ต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็โอเค นี่นะครับ ถ้าไม่ได้มันก็จะบอกว่าไฟล์ save unsuccessful อันนี้คือผมทดลองกับ Mozilla Firefox นะครับ คราวนี้เราลองมาใช้เบราว์เซอร์อีกตัวหนึ่งดู อันนี้จะเป็น Google Chrome นะครับ อาจจะต้องใช้ Google Chrome ลอง Google Chrome นะครับ เปิดที่ Google แล้วก็ ล็อกอินเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็มาเปิดที่หน้านี้นะครับ คัดลอก URL ตัวนี้มา เอาเปิดใน Google Chrome นะครับ ก็วางลงไปนะครับ ก็เหมือนเดิมคือเราก็ ไปคัดลอกนะครับ คัดลอกตัวนี้มา แล้วก็มาวางแทนที่ Hello World ครับวางลงไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อความที่เราต้องการนะครับ ลองมาใช้ Google Chrome ดูก่อนนะครับ หรือว่าถ้า สามารถเซฟจาก Mozilla Firefox ได้ก็ โอเคนะครับ แต่เครื่องผมมันเซฟไม่ได้นะครับ ลองมาใช้ Google Chrome ดูนะครับ แล้วก็ Save As ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นคำว่า text slide ลองเซฟใหม่นะครับ แล้วก็โอเค โอเคได้นะครับ ไฟล์ successful save แสดงว่าเซฟได้นะครับ แล้วก็นะครับเอาลิงก์ตัวนี้นะครับนำลิงก์ตัวนี้ไป ครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็คัดลอกที่อยู่ลิงก์นะครับ คัดลอกไปนะครับ แล้วก็ย่อไว้ เราสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ไปที่หน้าที่เราต้องการจะแทรก ครับ ก็ไปคลิก สมมติว่าผมต้องการจะแทรก หน้านี้นะครับ ก็มาที่หน้านี้จะแทรกตรงบริเวณนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปแก้ไขหน้านะครับ เราจะให้มันวิ่ง ตรงนี้นะครับ วิ่งตรงนี้นะครับ เราก็ เอาเคอร์เซอร์วางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่แทรก แล้วก็มาที่แกดเจ็ตเพิ่มเติมนะครับ มันจะหลายขั้นตอนหน่อยนะครับ แล้วก็มาที่ เพิ่มแกดเจ็ตโดยใช้ URL นะครับ เพิ่มแกดเจ็ตโดยใช้ URL แล้วก็ลบตัวนี้ออกนะครับ เราก็คลิกขวาแล้วก็วางที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้นี้นะครับ วางลงไป ครับ ทีนี้ก็ กด ที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับ ปุ่ม Home นะครับ มันจะสามารถเพิ่มได้ หรือไม่ก็ เคาะเคอร์เซอร์ให้มันอยู่ตรง นะครับ ให้มันกระพริบกระพริบตรงตัวอักษรตัวแรกนะครับ มันถึงจะเพิ่มได้ แล้วเราก็คลิกเพิ่ม แบบแรกนี่ให้เป็น 100% นะครับ ตัวอักษรจะอยู่ประมาณ 30-40 แค่นี้นะครับ เอาแค่ 30 ก็พอ แล้วก็เส้นขอบ แล้วก็ชื่อตัวนี้ไม่ต้องเอานะครับ แล้วก็ตกลงครับ แต่ละแบบนะครับ เราอาจจะต้องตั้งขนาดแตกต่างกันไปนะครับ ลองดูมาแล้วนะครับ นี่ตัวหนังสือ วิ่งของเรามาแล้ว ทีนี้มาดูนะครับ มาดูขนาดที่ ผมตั้งไว้ในแต่ละแบบ นี้แบบแรก ก็ตั้งไว้ที่ ขนาดความกว้าง 100% ความสูง 40 พิกเซลนะครับ แบบที่ 2 ก็เท่ากันนะครับ แบบที่ 3 อันนี้ตั้งไว้ที่ ความกว้าง 100% ความสูง 100 พิกเซล ครับ แบบที่ 4 นะครับ แบบที่ 4 จะเป็นความกว้าง 400 ความสูง 100 แบบที่ 5 วิ่งลงล่างนะครับ วิ่งลงล่างอยู่ที่ 400 นะครับ สูง 150 วิ่งกลับบนลงล่าง 400 คูณด้วย 50 ตัวสุดท้ายนะครับ 100% แล้วก็ความสูงอยู่ที่ 50 พิกเซล อันนี้หมายถึงเวลาเราแทรกแกดเจ็ตเพิ่มเติมเข้ามานะครับ แล้วเราก็มาตั้งค่าความสูงของ ความกว้างความสูงของแต่ละรูปแบบไม่เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็วนดูอีกรอบหนึ่งนะครับ